คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าบางทีการอยู่นิ่งๆ เงียบๆ มันกลับทำให้เรามีพลังขึ้นมา อาจจะเป็นตอนที่เราไม่ต้องพูด ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องตอบใคร แค่ได้นั่งเฉยๆ ปล่อยให้ความคิดของตัวเองค่อยๆ คลี่ออกมา เหมือนหายใจได้เต็มปอดมากขึ้น ทุกวันนี้ชีวิตของเรามันวุ่นวายจริง ๆ ใช่ไหมคะ เช้าตื่นมาก็รีบไปทำงาน รถติด กดมือถือ เช็คไลน์ ตอบอีเมล เล่นโซเชียล เจอข่าวสารสารพัด เจอผู้คนมากมาย พอหัวถึงหมอนก็หมดแรง บางทีเรายังไม่ทันได้คุยกับตัวเองด้วยซ้ำว่าวันนี้เรารู้สึกยังไง หรือเรากำลังจะเดินไปทางไหนของชีวิต มันเลยไม่แปลกที่หลายครั้งเรารู้สึกเหมือนพลังถูกดูดหายไปเรื่อยๆ เพราะทุกนาทีเราใช้ไปกับการตอบสนองต่อโลกภายนอก มากกว่าการฟังโลกภายในของเราเอง คลิปนี้ค่ะ เราอยากชวนคุณมาลองมองการเก็บตัวเงียบในมุมใหม่ ไม่ใช่การหลีกหนีโลก ไม่ใช่การปิดตัวเองหนีปัญหา แต่เป็นการเลือกถอยออกมานิดหนึ่ง เพื่อทำบางสิ่งที่มีพลังมากๆ บางสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงๆ และที่น่าสนใจคือ คุณไม่ต้องเก็บตัวเงียบไปนานเป็นเดือน ไม่ต้องหายไปบนภูเขา ไม่ต้องเดินทางไปไกลๆ แค่คุณสร้างช่วงเวลาเล็กๆ ที่เป็นของคุณจริงๆ ช่วงเวลาที่โลกเงียบลง แล้วคุณได้เจอความจริงบางอย่างในตัวเอง ถ้าคุณเคยรู้สึกหมดแรง เบื่อกับความวุ่นวาย หรือบางทีเหมือนกำลังวิ่ง แต่ไม่รู้จะไปทางไหน คุณอาจจะกำลังขาดเพียงสิ่งนี้ค่ะ พลังจากการเก็บตัวเงียบ และวันนี้เราจะค่อยๆ พาคุณไปรู้จักว่าทำไมการเก็บตัวเงียบถึงสำคัญ และเวลานั้นคุณควรทำอะไรที่จะทำให้ชีวิตคุณก้าวกระโดดได้จริงๆ เวลาที่เราพูดคำว่าเก็บตัวเงียบ หลายคนอาจจะนึกถึงภาพคนที่ไม่พูดกับใคร นั่งอยู่คนเดียวเฉยๆ ไม่สุงสิงกับใคร แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นค่ะ การเก็บตัวเงียบไม่ได้หมายถึงการปิดปาก แต่หมายถึงการปิดเสียงรบกวน เสียงจากโซเชียล เสียงจากงานที่ต้องทำ เสียงจากความคาดหวังของคนอื่น ที่เข้ามากระแทกหัวใจเราแทบจะทุกวัน มันคือการตั้งใจหยุดให้พื้นที่กับตัวเอง ให้เรากลับมาฟังเสียงภายในเล็กๆ ที่ปกติเรามองข้ามไป เสียงนั้นคือความรู้สึก ความต้องการจริงๆ ของเราเอง ลองคิดภาพดูนะคะ มือถือของเราต่อให้เป็นรุ่นใหม่ สเปคแรงแค่ไหน ถ้าเราใช้ทั้งวันโดยไม่ชาร์จ สุดท้ายแบตก็หมดอยู่ดี คนก็เหมือนกันค่ะ ต่อให้คุณเก่งแค่ไหน ขยันแค่ไหน มีเป้าหมายใหญ่แค่ไหน ถ้าคุณไม่มีเวลาชาร์จพลังใจ คุณก็หมดแรงได้เหมือนกัน แล้วการเก็บตัวเงียบก็คือการเสียบปลั๊กให้ตัวเองนั่นแหละค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เราได้ชาร์จแบตชีวิต ชาร์จความคิด ชาร์จความตั้งใจใหม่ๆ ให้กลับมาเต็มอีกครั้ง สิ่งที่น่าสนใจคือ หลายครั้งความคิดที่ดีที่สุด ไอเดียที่เปลี่ยนชีวิต หรือแม้แต่การตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด มักจะไม่เกิดตอนเราวุ่นวายอยู่กับโลกภายนอกนะคะ แต่มักจะเกิดขึ้นตอนเราอยู่เงียบๆ อยู่กับตัวเองจริง ๆ เพราะเสียงรอบตัวเงียบลงเมื่อไหร่ เสียงในใจก็จะดังขึ้นมาเองค่ะ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะ ว่าถ้าเรามีช่วงเวลาเก็บตัวเงียบ เราจะทำอะไรดี เราไม่ได้อยากให้คุณแค่นั่งเงียบๆ แต่เราอยากให้เวลานั้นกลายเป็นพื้นที่ที่ทรงพลังที่สุดของชีวิต และนี่คือ ห้า อย่างที่ถ้าคุณทำในช่วงเวลานี้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนได้จริงๆ ค่ะ
หนึ่ง. ทบทวนตัวเอง เวลาที่เราอยู่เงียบๆ คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการส่องกระจกชีวิตของเราเองค่ะ ลองถามตัวเองตรงๆว่า ตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ตรงไหนของเส้นทางชีวิต สิ่งที่เราทำทุกวันมันทำให้เรามีความสุขจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเรากำลังแค่ทำไปเรื่อยๆ เพื่อเอาตัวรอดไปวันๆ บางทีเราอาจจะใช้ชีวิตตามหน้าที่ตามคำคาดหวังของคนอื่น จนลืมถามว่าแล้วสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ คืออะไร คุณอาจจะลองเขียนลงกระดาษ ลองเล่าออกมาเหมือนเขียนจดหมายถึงตัวเอง หรือแม้แต่แค่หลับตาแล้วสังเกตความรู้สึกจริง ๆ ที่อยู่ข้างในใจ เพราะการได้เห็นตัวเองชัด มันคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ สอง. เรียนรู้สิ่งใหม่ ช่วงเวลาเงียบๆเนี่ยแหละค่ะ เหมือนคุณมีห้องเรียนส่วนตัวอยู่ตรงหน้า ไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีใครมากกดดัน คุณได้ใช้เวลาเพื่อเติมสิ่งใหม่ๆ ให้กับสมองและหัวใจของตัวเอง ลองอ่านหนังสือที่คุณซื้อมาแต่ยังไม่ได้เปิด ลองฟังพอดแคสต์ที่ช่วยขยายความคิด หรือเรียน skill ใหม่ๆ ที่คุณเคยผลัดวันประกันพรุ่งว่าเดี๋ยวค่อยทำ ไม่ว่าจะเป็นการเขียน การออกแบบ การเรียนภาษา หรือแม้แต่การฝึกสมาธิ เพราะความรู้คือการลงทุนที่ไม่มีวันขาดทุนจริง ๆ ค่ะ และในความเงียบเราจะซึมซับสิ่งใหม่ ๆ ได้ลึกและโฟกัสมากกว่าตอนอยู่ในความวุ่นวาย สาม. ออกแบบเป้าหมายชัดๆ เป้าหมายที่ไม่เคยถูกเขียน ไม่เคยถูกวางแผน ก็เหมือนเรือที่ออกทะเลโดยไม่มีเข็มทิศค่ะ สุดท้ายมันก็จะลอยไปเรื่อยๆ ตามกระแสลมของชีวิต แต่ถ้าคุณใช้ช่วงเวลาเงียบมันนั่งคิดจริง ๆ ว่า อีก หก เดือน ฉันอยากอยู่ตรงไหน อีกหนึ่งปี สิ่งที่ฉันอยากทำให้สำเร็จที่สุดคืออะไร แล้วเขียนมันออกมาให้ชัด คุณจะเริ่มเห็นเส้นทาง เห็นแผน เห็นจุดหมาย แทนที่จะวิ่งไปเรื่อยๆ อย่างเหนื่อยล้า โดยไม่รู้ว่าจะถึงที่หมายเมื่อไหร่ การเงียบจะช่วยให้เป้าหมายของคุณคมชัดและมีพลังมากขึ้นค่ะ สี่. ฟังเสียงข้างใน บ่อยครั้งเราฟังเสียงคนอื่นจนลืมฟังเสียงของตัวเอง เสียงพ่อแม่ เสียงเจ้านาย เสียงสังคม เสียงในโซเชียล มันดังจนกลบเสียงในใจเรามิด แต่ถ้าคุณยอมเงียบ เสียงในใจคุณจะค่อยๆดังขึ้นมาเอง มันอาจเป็นความรู้สึกที่คุณเคยกดเอาไว้ ความฝันที่คุณซ่อนมาตลอด หรือแม้แต่ความกล้าที่คุณไม่เคยกล้าใช้ เสียงเล็กๆนั้นคือเข็มทิศแท้จริงของชีวิตค่ะ การฟังเสียงข้างในคือการกลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง ไม่หกสร้างวินัยเล็กๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการกระทำยักษ์ใหญ่เสมอไปนะคะ บางครั้งสิ่งเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวันกลับทรงพลังที่สุด เช่น ตื่นเช้าเพิ่มแค่ สิบห้า นาที เพื่อเริ่มวันอย่างสงบ ออกกำลังกายวันละ สิบ นาที ไม่ต้องมากแต่ทำทุกวัน หรือเขียนบันทึกสั้นๆ ทุกคืนว่าวันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรบ้าง สิ่งเล็กๆ พวกนี้เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ จะกลายเป็นวินัยใหม่ที่ค่อยๆ ผลักดันชีวิตคุณไปข้างหน้าอย่างมหาศาลค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเก็บตัวเงียบ อย่ามองว่ามันคือเวลาที่เสียไปเลยนะคะ ตรงกันข้ามมันคือเวลาที่คุณกำลังลงทุนกับชีวิตของตัวเอง และเชื่อเถอะค่ะ ว่าถ้าคุณทำห้าข้อนี้ซ้ำๆด้วยความจริงใจ คุณจะกลับออกมาเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณรู้ไหมคะ ว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก หลายคนเขามีสิ่งหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ นั่นคือเขาให้คุณค่ากับช่วงเวลาเงียบ อย่างสตีฟ จ็อบส์ผู้ก่อตั้ง Apple เขาเคยเล่าว่า เวลาสำคัญที่สุดสำหรับเขาไม่ใช่ตอนอยู่ในห้องประชุม ไม่ใช่ตอนขึ้นเวที แต่คือตอนที่เขาเดินเงียบๆคนเดียว ช่วงเวลาแบบนั้นทำให้เขาเชื่อมต่อกับความคิดลึกๆข้างใน และหลายไอเดียที่เปลี่ยนโลกเกิดขึ้นจากการอยู่เงียบๆแบบนั้นนี่เองค่ะ หรืออย่างบิลเกตส์ก็มีสิ่งที่เรียกว่า Think Week คือการหายตัวไปหนึ่งสัปดาห์ ไม่รับโทรศัพท์ ไม่เจอใคร ไม่ประชุม แต่ใช้เวลาอ่าน คิดและเขียน หลายไอเดียใหญ่ของ Microsoft ก็เกิดจาก Think Week เหล่านี้นะคะ นักเขียนชื่อดังหลายคนก็เหมือนกันค่ะ บางคนเลือกจะหายไปอยู่บ้านพักต่างจังหวัดเงียบๆ เพื่อเขียนหนังสือเล่มใหม่ ศิลปินบางคนปิดตัวเองจากโลกภายนอกสักพัก เพื่อสร้างผลงานที่กลายเป็นตำนาน แม้กระทั่งนักธุรกิจยุคใหม่ๆ หลายคนก็ใช้วิธีนี้ค่ะ พวกเขาจะมีเวลาที่ retreat หรือถอยออกมาจากความวุ่นวาย เพื่อจัดการความคิด วางแผนชีวิต และมองอนาคตให้ชัดเจนขึ้น สิ่งที่น่าสนใจก็คือ คนที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้ เขาไม่ได้เงียบเพราะหนีปัญหา แต่เขาเงียบเพื่อจะกลับออกมาชัดเจนและทรงพลังมากขึ้น และนี่แหละค่ะ ที่เราอยากให้คุณลอง เพราะถ้ามันทำงานได้กับคนที่สร้างอิทธิพลระดับโลก มันก็ทำได้กับเราเหมือนกัน เพียงแต่ปรับให้เข้ากับชีวิตของเราเอง
ทีนี้หลายคนอาจจะคิดว่า แล้วมันจะคุ้มหรอ ถ้าเราต้องเงียบ ต้องถอยออกมาสักพัก คำตอบก็คือ คุ้มมากค่ะ เพราะผลลัพธ์ที่คุณจะได้จากการเก็บตัวเงียบ มันชัดเจนและทรงพลังมากกว่าที่คิด หนึ่ง. จิตใจนิ่งขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น เวลาที่เราอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย เรามักจะตัดสินใจแบบรีบๆ หรือปล่อยให้อารมณ์พาไป แต่พอคุณมีช่วงเวลาเงียบๆ ใจจะนิ่งลง ความคิดชัดขึ้น แล้วการตัดสินใจสำคัญสำคัญของคุณก็แม่นยำขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ สอง. มีพลังงานใหม่ๆ คุณเคยไหมคะ ที่พอเจอผู้คนหรือโซเชียลทั้งวัน แล้วเหมือนหมดไฟ การเก็บตัวเงียบจะเหมือนการกดปุ่ม refresh ให้ร่างกายและใจกลับมามีพลังใหม่อีกครั้ง พอคุณกลับออกไปเจอโลกอีกครั้ง คุณจะสดชื่นกว่าเดิม เหมือนได้ชาร์จแบตเต็มร้อยค่ะ สาม. ชีวิตมีทิศทางไม่สเปะสปะ บางทีเราวิ่งจนเหนื่อย แต่พอหยุดแล้วหันมามอง ถึงรู้ว่าเรากำลังวิ่งผิดทาง การเงียบจะช่วยให้คุณเห็นเส้นทางชัดขึ้น ว่าจริงๆ แล้วชีวิตควรไปทางไหน ไม่ใช่แค่วิ่งตามกระแสคนอื่นไปเรื่อยๆ สี่. เกิดความมั่นใจในตัวเอง เมื่อคุณใช้เวลาทบทวน ฟังเสียงข้างใน และออกแบบเป้าหมาย คุณจะรู้ว่านี่คือทางที่ฉันเลือกเอง ความมั่นใจแบบนี้มันต่างจากความมั่นใจปลอมๆ ที่มาจากคำชม หรือยอดไลค์ในโซเชียล มันเป็นความมั่นใจจากข้างในที่ไม่มีใครมาพรากไปได้ค่ะ ห้า. ความสัมพันธ์กับโลกภายนอกก็ดีขึ้นด้วย ฟังดูแปลกใช่ไหมคะ ว่าเก็บตัวเงียบแล้วจะช่วยเรื่องความสัมพันธ์ได้ยังไง แต่จริงๆ พอคุณรู้จักตัวเองมากขึ้น คุณจะสื่อสารกับคนอื่นได้ดีขึ้น มีความเข้าใจ แล้วไม่ถูกดึงไปตามอารมณ์ง่ายๆ มันทำให้ทั้งการทำงานและความสัมพันธ์ส่วนตัวราบรื่นขึ้นจริงๆ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของการเก็บตัวเงียบ มันไม่ใช่การพักผ่อน แต่คือการปรับจูนทั้งชีวิตให้ชัดขึ้น แข็งแรงขึ้น และทรงพลังขึ้นค่ะ
ฟังมาถึงตรงนี้ คุณอาจจะคิดว่า โอเค เข้าใจแล้วล่ะว่าการเก็บตัวเงียบมันดี แต่ฉันจะเริ่มยังไงล่ะ ความจริงคือ คุณไม่จำเป็นต้องเก็บตัวเงียบเป็นอาทิตย์ ไม่ต้องหนีไปป่าเขา ไม่ต้องไปเข้าคอร์สแพงๆเลยนะคะ คุณสามารถเริ่มได้ง่ายๆ แค่วันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็พอแล้ว ปิดเสียงโทรศัพท์ ปิดโซเชียล นั่งอยู่เงียบๆกับตัวเอง จะนั่งในห้อง เงียบๆบนโซฟา หรือเดินเล่นคนเดียวก็ได้ค่ะ ในเวลานั้นลองถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันรู้สึกยังไงบ้าง สิ่งที่ฉันทำอยู่ มันพาฉันไปทางที่ฉันอยากไปจริง ๆ หรือเปล่า หรือมีอะไรที่ฉันควรปรับ เปลี่ยนหรือเริ่มต้นใหม่บ้าง คุณไม่ต้องได้คำตอบทุกอย่างทันทีหรอกค่ะ บางทีคำตอบที่แท้จริง มันจะค่อยๆโผล่ขึ้นมาเอง เหมือนน้ำใสที่ตะกอนค่อยๆนิ่ง แล้วเราก็มองเห็นก้นแก้วชัดขึ้น และสิ่งเล็กๆ ที่อยากฝากคุณไว้ก็คือ การเงียบอาจเป็นเสียงที่ดังที่สุดที่บอกอนาคตของคุณ เพราะเมื่อคุณฟังเสียงในใจตัวเองชัดขึ้น คุณก็จะกล้าเลือกเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ ลองเถอะค่ะ แค่เริ่มจากวันละนิด คุณจะรู้เลยว่า ชีวิตที่ชัดเจนและทรงพลัง มันเริ่มต้นจากความเงียบเล็กๆ นี่เอง สุดท้ายนี้ค่ะ เราอยากย้ำกับคุณอีกครั้งว่า การเก็บตัวเงียบไม่ใช่การหลีกหนีโลก แต่คือการถอยออกมาสักก้าวเพื่อมองโลกและมองชีวิตตัวเองให้ชัดเจนกว่าเดิม มันคือการทบทวนตัวเอง เติมพลังใหม่ วางเป้าหมายที่ชัด การฟังเสียงข้างใน และการสร้างวินัยเล็กๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในระยะยาว ลองนึกภาพดูนะคะ คุณที่กลับออกมาจากช่วงเวลาเงียบๆ จะไม่ใช้คนเดิมอีกต่อไป คุณจะกลับมา นิ่งขึ้น ชัดขึ้น แข็งแรงขึ้น และพร้อมก้าวกระโดดไปสู่ชีวิตที่คุณอยากสร้างจริง ๆ เราอยากชวนคุณค่ะ ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องทำยาวๆ แค่เริ่มจากวันละนิด แล้วคุณจะเห็นพลังที่มันค่อยๆ เติบโตในตัวคุณเอง และถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจ ได้พลังใหม่ หรือทำให้มองชีวิตต่างออกไป เรายินดีมากๆเลยค่ะ เพราะนี่คือสิ่งที่ช่องพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงตั้งใจอยากมอบให้ เราจะคอยอยู่ตรงนี้เสมอ เพื่อเป็นเพื่อนที่คอยปลุกพลังในตัวคุณ เพราะเรารู้ว่าคุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณคิด และคุณคู่ควรที่จะใช้ชีวิตแบบมีพลังจริง ๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ